อ๋อไม่มีค่ะ ไม่ได้ซื้อมาของอะไรแพงไม่อยากซื้ออ่ะ พริกโลเป็นร้อยขายไม่ได้ฉันซื้อของตามบ้านแล้วตอนเนี้ย
อืม
ต้นผักหอมต้นผักชีอ่ะ200 250 บาทก็ขายได้เลย
ใช่ดิ
นี่รถยางรั่วดูนะอะไรแทงแป๊ดเลยจะเสียแลกตายห่า โอ้โหโคตรโมโหเลยว่ะ
กระเทียมถุงเท่าไหร่เนี่ย
20ใส่เยอะ โอ้โห ชีวิต
เออ เอานี้ไปกินด้วยกัน
หาเลยพี่อ้วนจะปลดของหมดนี่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวรถใหญ่มา
เนี่ย
เวลาซื้อของเยอะทีไรนะกูต้องเป็นแบบนี้ทุกรอบ
เอาลงเลยเหรอ
เอาลงค่ะ เดี๋ยวยกขึ้นรถใหญ่
อืม
แล้วไม่ได้มาทุกอาทิตย์เหรอ
โรงงานน้ำตาลเขาเริ่มเปิดแล้ว มาเฉพาะวันเสาร์แล้วเอ้ยมาเฉพาะวันอาทิตย์แล้ว
โอ้
อันนี้เป็นถุงหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้10 บาทเหรอ
ดูนะ
เป็น30ใช่ปะ
มันต้องเต้นเนาะอย่างเงี้ยรถยางรั่วเนี่ยมันต้องลำ หายไปลำไป เดี๋ยวหยุดนอนรีสอร์ทแม่มเลยไม่ขายแม่ม